เวลาเจ้าสบายดีพี่น้องอันนี้เป็นบรรยากาศหนึ่งที่ปุยูยได้พาพี่น้องมาเบิง้งอ่าอ่าทางพี่น้องเนาะได้เอาฟืนเอาแยางมาเข้าปาา่าเข้าป่าเพื่อจะเฮ็ดอันน่ะกาสิีบอลก็เป็นการเผาศพกันแหละเนาะอันนี้บรรยากาศข้อหงอยาดเบาให้พี่น้องไใ้บางคนกาดซีบอกเออมันเป็นคำเบาที่บทสุภาพยิ่งตงต่างๆแต่ว่าปุยโยซื้อซ่านนะพี่น้องได้เห็นเนาะ ว่าพิธีกรรมการเฮ็ดการก่อกองฟอนหรือว่าอี้ยงต่างๆทางศาสนาในพื้นเฮ็ดจังใดแต่ว่าอันนี้บุญอยู่บอกเลยว่ามันเป็นอันน่ะพี่น้องเผ่าเผ่าโยมียนเนาะก็บอกเพื่อนว่ายันบุพเพอแล้วมันเป็นฟืนน้อยเนาะคิดว่าตรงว่าอันนี้แต่ว่าเพิ่นทีเฮ็ดก็ได้ก็ว่าแนวนึงอีก บงเด้อไปสิเราว่าเราฝืนน้อยเบาๆสิเขาจะไปเห็นเนี่คือว่ามีเล็กตออเต็ตงกาอยาง่งจรื่อ้ม่มอะสิ่งนยอ้ยแต้ข้อ้โอ้้อวู้วข้าบข้อ้องเ้นก็ดู้คนนี้บุอคนนี้ใจสำนึ คนจอยมันมันลองยาวาเลยยาวาเลคุณคุณตุยฮันมันเปืองอออกวอนบ่านั่นเป็บ่จางเาอันอานี่ไมลเอาเอาไนั่นแหลดินนี้ดินปะซาานะงามอันนั้นเด้เป็น อโอนี่ก็เพาเ็นหนา่ะไม่สักอย่านิ่งนะบนิ่งเขาชีได้ัสักยังไม่ลุกป่ะทายลุกปแต่วมันลุกเี้ลุกไไก็้าเีนะยังไม่แต่เล็มคือว่าอ๋อไม่นี่ม่ดูทีนี่นะอ๋อตัวี่ได้นะอันนี้บก้องีเอาเนาะ จะเรีว่าไม่ตัวนี้กินมาได้อนุญาตให้มาเลยอะไอันนุญาตแล้วมาแล้วขันซอยตอนนี้รายการได้ผ่านได้เลยโซบูซีล่ะขันผ่านขันซอยในราการได้หนึ่งเอเขั้นเซ็นจัญญาออกมาได้เลยผ่านประตูได้ได้เลยเนี่ยว่ามีแต่เหล็กตอกเนาะไม่โบ้แม่นนั่นน่ะไม่ค่อยไม่เล็ดนะครับนะเล็ดแต่ไม่ย่องนะเฮิดนัะนะ mày nhảy, này, này cái máy hỏng cái cỡ xin à. Ừ. Phần anh bảo hát cắt mày nó, thế mà mày hùng liêng. Ủa. <laughs> <laughs> <laughs>

บ้านอาจารย์เย็บมาในนั้นเนาะเต้นไปเต็นมาได้มาอันอ้อมนี่ก้อนหนึ่งเออเต้นยเมนหวนิดน่ะหัวเราะวันวันนั่งอันนั่นเนาะ

ตัวนี้อาจารย์เย็บเลยนงครับเดี๋ยวเท่าผ้ตัวนั้นเท่านอาจารย์แล้วแม่นอาจารย์ก็เย็บและเบ่ท่านน่ะบวกเรเัตส้เลยมอเขีะไ้แล้บวกข้อเด้กวงพลละเลนเนาะกวงพลละเล่ค่อยว่าน่ะเออมันมันเสียเออมันเสียฟืนเลยไม้นอกอ่ะอยก ฮะเออแบบแบบเราสิเอาไม้ทุ่มเนาะย่าเนาะเออบกคือบวคืออันอันนั่นเนาะแล้วลุ้มเขจะเฮ็ดนี่เอาก้องก้อขึ้นเรียบร้อยแล้วโอ้นั้นมาย่องถึงเขาเฮ็ดอ่ะนะก็บพวกอเลยวาอะไรดีกว่ากันกั่งมาย่องแลก็กอขึ้นมอันนี้นังว่าไม้พเหมือนเหาก็ับได้ไปซอฟฟืนมาใส่เ เลยฝนตกเออยางก็ม yeah. yeah. uh, yeah. uh. like, ีต yeah. น oh. ี้นตกแหล้วกทายหลังปได้แห้งปนโอ้อลองบิ่งลองบิ่งเนาะยแงกันสมมติอันนี้แห้งมันะกทายมันิลเออบนนามีเนี่ยมันไม่แต่บนเดียวเาเข้าดีเมันเุดสนะแงตอนมัน เดือ e like mm ่องนะไม่ม่ื้องเดือองนี่ะฟื้นเนี่ยดื้ง่ายออายย่งนฟื้นก็ย่งื้นี้ไป้กบแล้ว้นดู้น้ไูมามันงเียงนอ้วแล้วเเมื่อวะเมอวะยยอะนีปต่อไฟก่นไหม ว่เอเล่ามาว่เอาเลยร้อยกระดงเลยโอ้แฟนตัวนี้บบแมนแมนบ่าไม่ดูบ่โบแมนใครแม่ไม่ดูเข้าโบแมนไม่ดูเทปบ้าแถวนี้เนาะไม่ดูงมันี้เพื่อขิ่ะแบบนี้นะโอ้ไม่ดูแบบนี้เพื่อทิมอ่ะเอไป ไปดูในซมเจ้ามาไม่เยชิมวอยหัวจ้าได้แล้วบอกปะเนี่ยไปไปมาแล้วคนนู้นละละมันงมันก็ย่างล้วก็แล้วไปไปสตาร์รถโชฟนี่เชฟเ้าเชฟ่สตนนี้นะมาไฟเก่ามาไฟแก่ก็ด้อเล้วเบอรล้ว่อนส่วนมักดือมักเดือยมักซาลี

เงียติดนี้่เป็นวานลอ่วานลูกวานลกนั่นแหละนั่นแหละคุปตอาทีเด้ดีดีเด้รถังไเด้ไปต่อไปเลยดีดีเด้รถังียบไซเด้ tam cục tam quốc mà tuần hay một เฮ็ดบ่อ <laughs> Con thúc. คนนั้นใต้เมื่อเวรยเมื่อกรรมเนาะคั้นคนมีเงินใต้แล้วเมื่อบุญแม่นบอกเมื่อเวียนเมื่อกรรมอะจองเวรจองกรรมให้มันเมื่อกรรมซ้ำนี้เออบให้มันทุกข์มันยากต่อไปอีกนะคั้นคนคนมีเงินใต้เนี่ยเสียได้โอ้เมื่อบุญเนาะบริษัทเงินโอ้ เออฮะเออมีบุญใิมาไสเอาม,มบุญนะเนียอ,อันนี้ก็เข้าไปอันนี้ออเน้พ่ปอนของนำทางนี้มันชิออกใส่ทางเนี่ย แต่ว่าคันออกคันออกอันคันเตนีทางนี้ไปอ็อกบางข้ามนี่ที่ว่าเป็นบ้านวังข้ามสมบูรณ์เลยวันนี้นะี่ยังบอกว่าวังข้ามเดี๋ยวเขาลองปล่อยอย่างว่าบางข้าม,มาอยู่อุ่นอันนึงแล้วเขาอุ่นอันนึงแล้วอุนเขาลงองปล่อยเอออุนเขาวังข้ามนะเอออลองปล่อยนะไปมาซุ่มข้อเคลื่อนไปเรื่อมันเข้านี่ยวันนี้อันดับข้าก็ว่าอุนได้เนาะแต่วันนี้ ปอส่วนส่นเสนอมาใบตัดินเด้เข้ามานขวารีเจนอะไรรับช่วยบ่เออเขายอมตัวนี้วันนี้ใบตัดินวันนี้ออกทางพีแล้วเนาะเออคณะโอ้โหเพื่อนจะได้เปลี่ยนเป็นบานเพื่อนวันนี้รับบ่ช่วยเหรอพอส่วนจะฮับอะไรเนี่ยยอมตัวนี้วันนี้จำเป็นอยู่ก่าอย่างยู่อันวังครั้คือเก่ากันตอนนั้นเขาลงปอแล้วเนี่ยแม่นแล้วเขาก็ว่าอยู่เขามาไหนนี่ว่ามันบานยังง่วง

เอ๋อพี <Tipp ett> <m> ่น <m> ้อเอ๋อจับปลามาแล้วเดี๋ยวสิเขาขับขึ้เขาไปแหืงก่อนเหือนกับปลาซากับโบได้ใกล้ดิอ๋ออันนั้นเราพี่น้องเรื่องมวยไทยพี่น้องเบื้องเดียวกับสิเขาไปเฮือนเนาะสิย่างเขาไปเฮือนหลัก่ารเราจะไปสิได้ที่ๆแล้วสิ่ใส่กันเล่นคัด นอะคการเล็คดพูน่ะอ๋าเล็ัดต่ำเลยรถคคนนี้นะกานเล็งคัดจะซื้อมีความเงีนะก็ต้องวุ่ยเหแล้วอ่อนเงียนะก็คือแบ่ซื้อชุดเ้งอนนี้ใช่เวยอยู่ซ้ำเบ่มีนหาคต่ำเนีเขาเจ็บเทอ้องห่อเป็นบเจ็บห Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ <laughs> lỡ <Allopoulain> ah, หอนเหือนแล้ว